สวัสดีครับ Lucky Used Car รถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz CLA สองห้าศูนย์ AMG คันนี้รถปี สองพันสิบสี่ ครับ เป็นมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง รุ่นท็อปสุด หลังคาซันรูฟแก้ว เครื่องยนต์เบนซินเกียร์ออโต้ ใช้น้อยมากเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้น ใช้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ ภายในสวย เอกสารครบพร้อมโอน คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท ราคาเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถอยู่เลียบทางด่วน รามอินทราลาดพร้าวกรุงเทพ สนใจติดต่อฝ่ายขายได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ให้ไว้ท้ายคลิปเลยครับ